สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนย้อนวันวานอีกแล้วนะคะ จะพาไปที่ไหนยังไม่บอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ ไอ จะไม่ว่าด้วยนะคะ เราเริ่มต้นการเดินทางจากบ้านเราด้วยถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หกสิบสอง นะคะ ไปสุดอยู่ที่เมืองฮัดเดอร์สฟิลด์นะคะ แล้วเราก็เลี้ยวลงมาที่ใน town ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าโฮมฟอร์ดขับต่อไปอีกนะคะ เราไปถึงเขื่อนเรสเวอร์นะ เมื่อก่อนเป็นแม่น้ำนะคะ ชื่อว่าแม่น้ำเอเธโรเขื่อนนี้ถูกสร้างในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ โดยแบ่งแม่น้ำเอเธโรเป็นสี่เขื่อนด้วยกัน เพื่อทำเป็นน้ำดื่มแจกจ่ายไปยังประชาชนในเขตพื้นที่แมนเชสเตอร์และพื้นที่รอบๆค่ะ แล้วก็ขับต่อไปค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะคะ จนมาถึงเนินตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรง เมืองกลอสซอปหรือว่าเมืองชูโนนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นเนินภูเขาที่สวยมาก และตอนนั้นเที่ยงวันพอดีค่ะ ทุกคนแดดลงมากำลังสวยเลย ก็เลยบอกลุงว่าเราลงไปนั่งกินข้าวก่อนดีไหม เราห่อข้าวกันมาด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จก็ซื้อไอศกรีมกินด้วยค่ะทุกคน นี่ก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกนิดหน่อยค่ะ วันนั้นอากาศดีนะคะ อากาศประมาณ ยี่สิบสาม องศา แต่ว่าบนยอดเขาแบบนี้ลมแรงค่ะ ดิฉันหนาวอีกตามเคยค่ะทุกคน ด้วยความที่กลัวว่าแบตจะหมดก่อนนะคะ ก็ถ่ายแค่รูปค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน กินข้าวแล้วกินไอศครีมแล้วพักผ่อนถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้องไปให้ทันเวลาที่คลับเขาจะเริ่มค่ะ เราก็ไปต่อค่ะทุกคนในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นตีนเขาเราจอดรถอยู่ที่ถนนข้างล่างนะคะ ดิฉันก็อาศัยนั่งรถของน้องชายลุงค่ะ ขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้ ส่วนลุงกับลูกชายนะคะ ก็เดินขึ้นเนินมาด้วยสองขานะคะ กว่าจะถึงก็เหนื่อยแหกๆเหมือนกันค่ะ ส่วนดิฉันก็นั่งรออยู่บนนี้นะคะ ถ่ายรูปเล่นๆรอไปค่ะ อันนี้เป็นภูเขาฝั่งตรงข้ามนะคะ รอบๆ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ถ่ายมา ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมดิฉันไม่ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าลมแรงค่ะ แล้วก็คิดว่า อืม เสียงลมมันเข้า เพราะตอนนั้นยังตัดต่อไม่เก่งนะคะ ยังไม่รู้ว่าแยกเสียงออกยังไงแบบไหนนะคะ ก็เลยคิดว่าถ่ายรูปมาดีที่สุดค่ะ และที่นี่ก็คือ Hayfield Gun Club นะคะ เป็นสมาคมคนยิงปืนนะคะ ผู้ที่ก่อตั้งคลับแห่งนี้ก็คือคุณลุงของลุงเอียนเรานี่แหละค่ะ ร่วมกับผู้คนในพื้นที่แถบนั้นนะคะ ส่วนที่ดินตรงนี้ก็เป็น farmer หรือว่าเป็นเกษตรกรที่รู้จักกันกับคุณลุงของลุงเอียนนี่แหละค่ะ เชื่อกันว่าคลับนี้ก่อตั้งขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ จนถึงทุกวันนี้คลับแห่งนี้ก็ยังคงอยู่นะคะ ยังมีการรวมตัวกัน นัดกันมายิงปืนอยู่เรื่อยๆค่ะ ทุกปีค่ะ ลุงเอียนแกบอกว่าเชื่อกันว่าน่าจะเป็นคลับยิงปืนที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของอังกฤษเลยนะคะ ลุงเอียนบอกว่าแรกเริ่มของการเป็นคลับนี่ก็คือฝึกยิงปืนเพื่อไปใช้ในการสงครามนะคะ ในการรบ แต่ว่าก็จะมีคนที่ไม่ได้ไปในสงคราม ก็จะมีการสอนให้ฝึกยิงปืนค่ะ เพื่อเอาไว้ใช้ป้องกันตัว ถ้าหากว่าโดนฝั่งเยอรมันเข้ามาโจมตีเนี่ย ก็จะได้ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงได้นะคะ หลังจากยุคสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จสิ้นนะคะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ การคลับแห่งนี้ก็สอนคนให้ยิงปืนในช่วงที่เขาเปิดฤดูล่าสัตว์ได้นะคะ ส่วนในช่วงที่ปิดฤดูล่าสัตว์ ทุกคนก็จะมาชุมนุมกัน แล้วก็ฝึกยิงปืน โดยวิธีการใช้จานบินกระเบื้องนะคะ อันนี้ดิฉันเรียกเองนะคะ ชื่อจริงๆก็คือ Clay Pigeon นะคะ ซึ่งจานบินนี้ก็ใช้วิธีการเขวี้ยงเอาก่อนนะคะ ในยุคนู้นนะ จนทุกวันนี้นะคะ ก็ยังมีการใช้ Clay Pigeon อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมีพวกวัสดุอื่นๆเพิ่มมาอีกนะคะ เพื่อมาเป็นเป้าบินให้กับนักยิงทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชมเป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีดราม่าที่เห็นน้องแกะวิ่งหนีตรงนี้นะคะ มันเป็นน้องแกะของคนพื้นถิ่นนั่นแหละค่ะ เขาก็จะเลี้ยงไว้น้องแกะก็จะหากินไปเรื่อยๆนะคะ เราอยู่บนยอดเขานะคะ ในส่วนของเสียงปืนนี้ มันก็อาจจะเสียงก้องไปทั่วบริเวณนะคะ ซึ่งคนในพื้นที่ก็คงรู้ดีอยู่แล้วว่า เอ่อ ตรงนี้เป็นคลับของคนยิงปืนเขานะคะ เขาก็คงจะชินอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ลูกชายก็อยากรู้อยากเห็นอยากลองนะคะ ลุงก็ให้สัมผัสเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะเคลื่อนตัว เข้าไปในป่าเพื่อยิงเป้าบินนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติในการชมนะคะ
โอเค
ก็จะให้ทุกคนได้ชม แล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติของวิดีโอนะคะ
Yeah, second one at three.
เข้าป่ามายิงปืน
Four. We're up there. That's it. No, there's another two yet.
ผู้ชายสนุก
No, three times.
แต่ผู้หญิงไม่สนุก
First one was an old bird. You know the Deal in mending. Just tell us when you're ready, Ian. Oh. What happened then? Were you too slow? Wow. Ian?
You have to count it as a loss then, don't you?
You do realise when you put singles on, they go a lot faster.
I know they do, I know. I should have stood them back a bit really in fairness so we could see them, but I didn't think about it till after.
Well, I held the trap. I held the trap. There's not a lot you can really do.
No.
Just
Pull!
Why weren't
Right, Neil now, that's it. Now you're enjoying yourself, you can come off.
Just as you're getting into it, you can go. Yeah, that's right. I don't know whether that first one, I thought, well, that second one, I went, where the
ตอนนี้การยิงในป่าก็จบแล้วค่ะ ก็กลับเข้ามาที่ตรงลานตรงนี้นะคะ ก็มาประกาศว่าใครได้รางวัลที่หนึ่ง ใครได้รางวัลที่สอง ใครได้รางวัลที่สาม แล้วก็ใครได้รางวัลชมเชยปลอบใจประมาณนี้นะคะ ซึ่งรางวัลของเขาเนี่ย ก็ไม่ใช่อะไรค่ะ เป็นช้อนเงินนะคะ รางวัลช้อนเงิน ซึ่งอีลุงของเรา ในงานนี้ไม่ได้กับเขาเลยนะคะ ไม่ ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ได้แต่ความสนุก enjoy เท่านั้น แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ อีลุงของเรา มีรางวัลช้อนเงินเยอะมากค่ะ ซึ่งช้อนเงินเนี่ยเป็นช้อนที่เป็นเงินแท้นะคะ แล้วก็มีรางวัลจานบินด้วยนะคะ ซึ่งเอามาอวดเรานะคะ ก็ถ่ายรูปมาให้ทุกคนได้ดูค่ะ แจกรางวัลกันเสร็จแล้วก็มีการเปิดขวดดื่มไวน์กัน พอหอมปากหอมคอค่ะทุกคน คือเขาจะไม่ดื่มเยอะนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องขับรถค่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็ลงไปหมดเลยค่ะ เหลือเราสามคนพ่อแม่ลูก ซึ่งดิฉัน บอกลุงว่าขออยู่ต่ออีกนิดนึง เพราะว่าบรรยากาศกำลังสวยเลยนะคะ สองทุ่มแต่ว่าแดดยังอยู่ แล้วก็ลมก็หายไปแล้วค่ะ กำลังดื่มด่ำในการถ่ายรูปแล้วก็อินกับบรรยากาศนะคะ ลุงก็บอกว่าที่รักจ้ะ มันสองทุ่มมันสว่างก็จริงนะ แต่ว่าเราควรจะต้องลงแล้วนะ มันเป็นมารยาทนะ และก็หลายๆคนที่ข้างล่างเขาก็นอนกันแล้ว ดิฉันก็ไอยะ งั้นก็ลงก็ลงค่ะ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปร่วมเข้ากับกลุ่มยิงปืนของฝรั่งเขานะคะ ลุงก็สนุกสนานค่ะ ลูกชายก็สนุกสนานในวัยนั้นนะคะ ส่วนเราไม่สนุกค่ะ แต่ว่าก็โอเค ได้ ได้ชมวิวสวยๆนะคะ อยู่อังกฤษยังไม่ทันถึงปีได้ไปทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกับฝรั่งก็ตื่นเต้นดีค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชมนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย